ทั้งเบิดเป็นไทยแท้ มาหลงกันไปญ้องเพิ่น คิดจั่งใดกันแน่เจ้า ไปหลงญ้องเชื่อแต่เขา หลงตัวเองหลงเมืองบ้านนานนานสิหลงแหม อีกบ่โดนเฮาดอกสิพ้อ เมืองไทยฮ้างฮอดแผ่นดินพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งผญาบทนี้แปลว่าคนไทยแท้ๆแต่ไปหลง ไปยกยอปอปั้นชาติอื่นเขา ดีไม่ดีนานไปจะหลงแม่ตัวเอง คือ ไม่มีความภูมิใจ ในแม่ของตนภูมิลำเนาของตน ตลอดจนลืมแผ่นดินสุดท้ายก็คือแผ่นดินร้าง เพราะเราไม่ได้ให้ความเชื่อใจ แผ่นดินของเราเอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยสนับสนุน งานของคนไทย ไม่ว่าจะเป็น วัตถุเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ เราก็ไม่ ค่อยให้เห็นคุณค่าของคนไทย ทั้งที่ว่า สิ่งต่างๆนานาที่ติดสติ๊กเกอร์ติดยี่ห้อนั้นผลิตอยู่ในเมืองไทย คนไทยเป็นคนผลิตเอง เขามาจ้างให้คนไทยผลิตแล้วก็ขายให้คนไทย แต่คนไทยก็ไม่เคยภูมิใจนะครับในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่าไปหลงกับนิยม หลงกับยี่ห้อ หลงกับสิ่งที่ เขาเรียกว่า ความอยากความมักโก้ ความมักเท่ ว่าตัวเองเนี่ย ใส่ของนอกมียี่ห้อแบรนด์ดังๆใส่ แต่ลืมไปว่าเนื้อแท้ที่เอามาใส่เขาต้องการเอามาใส่ แบบไหน ประโยชน์มันคืออะไร แต่เรากลับไปใส่แบบ คือซื้อมาก็หาประโยชน์ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แค่มาอวดแบรนด์อวดอะไรเฉยๆ ส่วนประโยชน์ที่ได้แทบจะไม่มีเลยซ้ำไป แต่ก็พากันซื้อมาราคาเป็นหมื่นเป็นแสน มันก็ ทำให้ แปลกไปอีกแบบ แต่ถ้าจริงๆแล้วเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆอยู่ในประเทศไทย มีเยอะแยะที่คนไทยผลิต จะชอบแบบอินดี้ไม่อินดี้แบบธรรมชาติหรือไม่เป็นธรรมชาติ คนไทยผลิตได้ทั้งนั้น แต่ส่วนมากเราก็ไม่ได้ไปสนับสนุน ของคนไทยกันเอง เราก็มัวไปยกยอปอปั้นของชาติอื่นเขา สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรที่จะเป็นของเรา เพราะเราผลิตเองเขาก็เอายี่ห้อของเขามาติดเอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดเป็นอย่างหนึ่งใน สังคมไทยนี้ในปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นไปได้ เราก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดีนะ ก็คือสนับสนุนของคนไทยกันเองนี่แหละ มันจะได้ไม่รั่วไหลไปไหนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม